สวัสดีครับวันนี้พามาชมงานผลิตและติดตั้งเบาะห้อง Golf Simulator นะครับวันนี้ทีมช่างก็กำลังติดตั้งตัวชิ้นงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราสแกนให้ดูรอบๆเลยนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งได้ประมาณ 80% ของพื้นที่แล้วนะครับนี่จะเป็นไซส์ขนาดห้อง6 คูณ 10 เมตรนะครับ เป็นห้อง full swing นะครับ โอเคมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับ โอเคสำหรับส่วนนี้จะเป็นเบาะติดผนังนะครับตัวนี้ก็จะแบ่งตัวชิ้นงานให้เท่ากันไซส์จะเป็น50 คูณ 50นะครับแล้วก็แบ่งช่องแล้วก็เรียงให้เท่ากันนะครับส่วนข้างบนนะครับจะเป็นฝ้าเพดานก็เช่นกันนะครับแล้วก็แบ่งตัวชิ้นงานให้เท่ากันแล้วก็จัดเรียงนะครับช่องไฟให้เหมือนกันกับข้างล่างนะครับ
ทีมช่างเราก็ติดตั้งเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับห้อง Golf Simulator Room นะครับพื้นที่ใช้สอยสำหรับห้องนี้นะครับอยู่ที่6 คูณ 10 เมตรนะครับเป็นห้องที่ไซส์ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไล่ตัวชิ้นงานนะครับเช็คทุกชิ้นงานนะครับก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับทางลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามได้ที่ sis.pornchai1983 หรือโทรมาที่ 0985526512 ได้เลยนะครับทางบริษัทยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่โปรเจกต์ต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ